สวัสดี
สวัสดีค่ะ
กับผมนายณัฐพงศ์วิเศษ
กับผมนายสมศักดิ์ฟ้ายิ่งเจริญครับ
ครับเดี๋ยวให้นักเรียนทุกคนแนะนำตัวก่อนนะครับ ว่าชื่ออะไรกันบ้างอ่ะเริ่มจากคนแรกเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรมัยวราลมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเวียกันแซ่ย่างค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมาริวัฒน์แซ่ลือค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัยพรแซ่เฮ่อค่ะ
พวก
เรามาจากโรงเรียนแม่แต่ละวิทยา ตำบลสันสลีอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายค่ะ
อ่ะจากที่เราได้ไปที่แม่สายที่เราได้ไปศึกษากระบวนการวิธีการต่างๆ เกี่ยวกับเมืองฮ่วมใจมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้กลับลงมาที่โรงเรียนแม่ตะละของเรา เราได้ลงพื้นที่เราได้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวจะให้นักเรียนทุกคนพูดนะครับเอาว่าเราเนี่ยหลังจากกลับมาจากที่นั่นแล้วเนี่ยเราได้ทำอะไรกันบ้าง
มาศึกษา
อ่ะมาศึกษาอะไร
วิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรม ของชนเผ่าม้งตำบลสันสลีอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายค่ะ
อ่ะนอกจากศึกษาวัฒนธรรมประเพณีความเป็นอยู่ของชนเผ่าม้งซึ่งเป็นพื้นที่ของโรงเรียนเราละ เราได้ศึกษาอะไรกันอีก
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์อะไรคะ
สัมสัมภาษณ์ผู้สัมภาษณ์ปัญหาแล้วก็วิถีชีวิตของชนเผ่าม้งค่ะ
อืมเราก็จะได้เจอปัญหาอะไรต่างๆมากมายนะครับอ่ะสิ่งที่นักเรียนได้ไปพบเห็นในชุมชนนั้นมีอะไรบ้าง
มีขยะมูลฝอยค่ะ ปัญหาคือขยะมูลฝอยค่ะ ขยะมูลฝอยนี่ไม่มีขยะเป็นจุดบริการก็เลยทำให้เยาวชนหรือว่าชุมชนทิ้งขยะไม่เป็นที่ทิ้งขยะเป็นข้างทางเยอะค่ะ
แล้วมีอะไรอีกบ้างที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับชุมชนของเราที่เราได้ไปเจอกันมา
นอกจากปัญหาขยะมีอะไรอีกไหม
คือไฟฟ้าค่ะ ถนนแล้วก็น้ำค่ะ ไม่มีใช้ค่ะ
ถนนนี่จะขรุขระแล้วก็หน้าแล้งนี่จะมีฝุ่นเยอะแล้วก็หน้าฝนนี่จะลื่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำทางที่ที่ของของเราข้างบนใช่ไหมที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาอะไรต่างๆ แต่ปัญหาหลักๆของในหมู่บ้านของเราก็คือ
ขยะ
ขยะมูลฝอยที่มีเต็มอยู่ข้างทาง ซึ่งนักเรียนรู้ไหมว่ามันมาจากที่ไหนกันบ้าง
ก็มาจากชุมชนค่ะ
ชุมชน
ค่ะ
เป็นคนทิ้ง
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นยังไง
แล้วก็เด็กๆ
เด็ก
เด็กๆกับชุมชนที่เขาไม่รู้เรื่องค่ะ
ที่
อ๋ออันนี้คือปัญหาทั้งหมดของหมู่บ้านของเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะนอกจากที่เราได้ไปศึกษาข้อมูล ไปสัมภาษณ์กับผู้ใหญ่หรือว่าผู้รู้อะไรต่างๆ ในหมู่บ้านของเราแล้ว เรายังไปเจออะไรอีกนอกจากปัญหา
วิถีชีวิตของชนเผ่าม้งค่ะ เช่น ปักผ้า โม่ข้าวโพด จักสานตีมีดแล้วก็ตำข้าวปลูกค่ะ
มีอย่างอื่นอีกไหม
มีค่ะ
อืม
ความเชื่อของบุคคลนะคะ ความเชื่อของวิธีการเรียกขวัญค่ะ
อืมสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เราได้รู้สึกยังไงเราได้เห็นเป็นยังไงบ้าง
เกิดความรักและความหวงแหนในวิถีชีวิตของชนเผ่าม้งของเราค่ะ
ครับ
อืมครับผมอ่าจากที่นักเรียนเข้าไปอ่าสำรวจแล้วก็สัมภาษณ์นะครับ
อืม
ตรงเนี้ยนักเรียนเห็นว่าอะไรที่เป็นปัญหาที่มากที่สุด ที่นักเรียนไปพบเจอมัน
ขยะค่ะ
ปัญหาเรื่องขยะ
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาขยะอ่าแล้วมี
ต้นต้นก็คือขยะค่ะ
อืม แล้วแล้วมีวิธีการยังไงครับ ในเรื่องของการจัดการขยะตรงนี้สิ่งที่นักเรียนไปพบว่าเป็นปัญหา
เริ่มจากตัวเราแล้วก็ครอบครัวก่อนค่ะ คัดแยกขยะ
จากจากในครอบครัวใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คัดแยกขยะเช่นขยะรีไซเคิลพวกแล้วก็เอาไปจำหน่ายหรือว่าขายแล้วก็ขยะขยะทั่วไปแล้วก็ขยะอันตรายนี่ต้องกำจัดให้ถูกวิธีส่วนขยะเปียกนี่ต้องนำมาทำทำปุ๋ยหมักค่ะ
อ๋อนอกนอกจากนักเรียนอ่าบอกว่า จากการเริ่มจากครอบครัวแล้วเนี่ย นักเรียนมีวิธีอย่างอื่นอีกไหมที่จะทำให้ชุมชนของเราเนี่ยรับทราบถึงปัญหานี้
ใช่เพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับขยะเนี่ยมันเป็นปัญหาของส่วนรวมในหมู่บ้านของเรา
อ่า
ค่ะ
เราจะมีวิธีการสื่อสารหรือเราจะทำผลิตสื่อหรือว่าเราจะไปบอกให้เขานะได้รับรู้ยังไง
อ่าใช่
ทำคลิปวิดีโอสั้นๆลง YouTube หรือว่า Facebook แล้วก็ทำแผ่นพับไปแจกในหมู่บ้านค่ะ
อ่ะ
อ๋อ
วิดีโอนี่คือวิดีโออะไร
วิดีโอ สอนแยกขยะหรือว่า
อ๋อเป็นวิเป็น
อ่า
ค่ะ
วิธีแล้วเอาเรานี่ใช่ไหมที่แสดงในการคัดแยกขยะ
ค่ะค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็เอาไปเผยแพร่ในช่องทางของ
YouTube และก็
ยูทูบ
YouTube
Facebook ค่ะ
เฟซ
Facebook อ่ะแล้วนอกจากนั้นถ้าถ้าสมมติว่าคน
ในสื่อออนไลน์ต่างๆ
แบบคนแก่ในหมู่บ้านอย่างนี้ล่ะเขาจะได้รับสื่อหรือว่าสารเหล่านั้นได้ยังไง
อืม ก็
นอกจากช่องทางเมื่อกี้ครับที่นักเรียนบอกว่าอ่าเผยแพร่ทาง YouTube Facebook เนี่ย อย่างที่คุณครูถามว่า แล้วถ้าเป็นคนแก่ที่เขาขาดการสื่อสารหรือ ครับอ่าสำหรับอ่า การเผยแพร่นักเรียนเผยแพร่ทางช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook แล้วเนี่ย นักเรียนมีวิธีในการที่จะเผยแพร่ให้กับคน แก่หรือคนชราที่เขาไม่ไม่สามารถเข้าถึงสื่อเหล่านี้ยังไงครับ
ทำแผ่นพับแล้วก็ ลงพื้นที่ไปสอนคนแก่หรือแล้วก็ บอกคนแก่ให้แยกขยะค่ะ
อ๋อโดยโดยการทำแผนพับ
ค่ะไปแจกค่ะ
เดินเดินไปหาแล้วก็อธิบายเขาถึงปัญหา
ค่ะเข้าใจ
อ๋อโอเคครับเนาะ
แล้วถึงขั้นตอนนี้ละนักเรียนได้ลงมือทำอะไรกันแล้วบ้าง
ก็ทำหมดแล้วค่ะ ตอนนี้คืออัดวิดีโอก็อัดไปแล้ว และตอนนี้คือทำแผ่นพับค่ะ จะเสร็จชิ้นแล้วด้วยค่ะ
อืม
พร้อมที่จะนำไปแจกให้หมู่บ้านแล้วค่ะ
อืมอ่ะถ้ายังเป็น
อืม
Facebook อะไรพวกเนี้ยนักเรียนมีเพจอะไรส่วนตัวไหมครับที่เราจะได้นำคลิปวิดีโอที่เราอัดไปเนี่ยเอาไปเผยแพร่ ชื่อเพจว่าอะไรนะ
อะไรดีที่นี่บ้านแม่ตะละ
ค่ะ
ครับดังนั้น คลิปวิดีโอเหล่านี้นะครับที่ได้ทำก็จะผ่านช่องทางของเพจชื่อว่าอะไรดีที่นี่แม่ตะละ แล้วก็ YouTube ก็ชื่อเดียวกันด้วยนะครับ แล้วก็แผ่นพับที่นักเรียนได้ทำนั้นก็จะเอาไปแจกจ่ายใช่ไหมครับ เอาไปให้กับชุมชนของเรานะครับ ทั้งทุกบ้านเลยเนาะที่เราที่ที่นักเรียนวางแผนว่าจะไปกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่เราได้ลงพื้นที่เกี่ยวกับการสัมภาษณ์นะครับของชุมชนบ้านแม่ตะละของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่
อะไร
ดีที่นี่แม่ตะละบ๊ายบาย